สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ชื่นชมดาราสาวยอดนักสู้อดีตเคยอยู่บ้านเช่าทำงานหาเลี้ยงครอบครัว นักแสดงสาวเฟรชอริสรา ถือเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมจริงๆ เพราะไม่เพียงแต่มีผลงานละครที่ออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง แต่เธอยังมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจด้วย ล่าสุด เธอได้เปิดใจเกี่ยวกับเส้นทางที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความลำบากและความพยายาม เฟรชเล่าว่า เธอต้องผ่านช่วงเวลาที่ต้องอยู่ในห้องเช่า และแม้จะมีความยากลำบาก แต่เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องถูกสงสาร เพราะชีวิตของเธอก็เหมือนคนทั่วไปที่ต้องสู้เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกวันนี้ เธอรู้สึกพอใจกับสิ่งที่มี และพยายามทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัว ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนเลยทีเดียว